เอาตามนัดที่เขาพูดกันมาว่าน้ำอาจจะถึงกรุงเทพ2 กันยายนเนี่ยแหละ
อืม
คือก็คือน้ำคือฝนตกแล้วก็แบบอาจจะแบบมีท่วมแบบเยอะๆแบบที่บอกนะ
รอการระบาย
รอการระบายแต่ไอ้ที่น้ำท่วมใหญ่แบบปี
อืม
ไม่มี
2554เนี่ยก็
ยังไม่น่าจะถึง
อันนี้ไม่ได้ตอบในฐานะวิชาการนะคะแต่เป็นนักข่าวที่ไปลงพื้นที่แล้วก็สัมภาษณ์
อืม
ผู้ที่เกี่ยวข้องอ่ะเหมือนอย่างรัฐบาลเอ่ยหรือทางสนทชองค์กรหน่วยงานที่เขาเกี่ยวกับเรื่องนี้เขายืนยันมาแล้วว่ามันจะไม่เหมือนปี54เพราะอะไร
ค่ะ
น้ำในเขื่อน4เขื่อนใหญ่ที่เป็นเขาเรียกว่าอ่างเก็บน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยาเขื่อนภูมิพลนะคะสิริ
อืม สิริ
เศรษฐกิจ
กิติ์นะคะแล้วก็เขื่อนป่าสักหรือ4เขื่อนใหญ่เนี่ยมันยังเก็บน้ำได้รองรับน้ำได้
อืม
อืม
แล้วก็เหมือนถ้าจะน้ำท่วมกรุงเทพก็คือไอ้ที่เขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยตลอดลำน้ำเนี่ยมันต้องน้ำสูงเลย
อืม
น้ำต้องท่วมที่นครสวรรค์ก่อนท่วมอยุธยา
อืม
อืม
ก่อนถึงจะมาท่วมกรุงเทพก่อน
กรุงเทพได้
อืม
แต่ตอนนี้ให้เรานึกภาพอะสมมติว่าเรามีสี่มืออย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ฮะ
ปิงวังยมน่านน้ำน่านเนี่ยมันท่วมอยู่แค่ตรงนี้แล้วก็หมดไปแล้วมันลงเขื่อนสิริกิติ์เพราะเก็บน้ำได้อยู่
อืม อืม
ปิงวังเนี่ยยังไม่ท่วม
อืม
อืม
ยังไม่มีน้ำเยอะก็เก็บน้ำอีกได้ตั้งเยอะส่วนแม่น้ำยมมันอาจจะไม่เขื่อนก็จริงแต่ว่าพอน้ำมันออกมาลงมาเยอะเนี่ยแบบ
ยังไม่มีน้ำเยอะ
แขนของแจ็คเนี่ยมันลงมาแค่ครึ่งแขนอย่างเงี้ย
ลงมา ครับ
เออ
แค่สุโขทัยพิจิตรพิษณุโลกซึ่งเดี๋ยวก็จะเข้าแก้มลิงที่บางระกำอ่ะ
พิษณุโลก ใช่
มันก็จะโอเคแล้วไอ้ก้อนเนี้
อืม
มันก็ชะลอ
ยมันจะ
อ๋อมัน
ได้
ชะลอ
มัน
มีตัว
ไปมันจะไ
ก็ชะลอได้
ผ่องถ่ายไปแล้ว
ม่มารวมกันที่ยมกับน่านมันรวมเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาที่
ใช่
เออ
ปากน้ำโพนครสวรรค์กลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมเธอ
คือผมว่า
เออ
เจ้าพระยามันย
ยังไปอีกยัง
ังรีบอยู่อ่ะ
ใช่
โฟล
เออยังได้อยู่ยังมี
ยังโฟลอยู่
ยังโฟล
พื้นที่
คือผมว่าสถานการณ์มันจะคล้ายๆเมื่อ2
อยู่
ปีที่แล้วค่ะ
อืม
มันจะมาท่วมรอบๆกรุงเทพค่ะ
ครับ
รอบๆกรุงเทพแล้วก็ในพื้นที่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาในกรุงเทพเท่านั้นเองที่จะมีน้ำเอ่อล้นเข้ามา
ใช่ ถูกค่ะ
อืม
ในบ้านในพื้นที่จุดเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จุดเดิมๆอ่ะบางบานนะคะ ป่าโมกอ่างทองซึ่งเขาเป็นจุดที่อยู่ริม
ใช่
รับน้ำอยู่แล้ว
แม่น้ำชัยนาทสัพพยาที่เราได้ยิน
ค่ะ
ก็คือติดน้ำแล้ว
บ่อยๆ ถูกค่ะ
หรือว่าบ้านริมน้ำเจ้าพระยาในกรุงเทพอะค่ะก็อาจจะมีน้ำสูงขึ้นมา
ฮะ
อืม
ตามปกติที่การระบายน้ำเท่านั้นเองแต่ก็จะไม่แบบหนักเหมือนปี54ค่ะ
ครับพี่
อืม
แต่เพียงแต่ว่าอาจจะเหมือนเมื่อ2 ปีที่แล้วค่ะ
ฮะ
แต่นั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดไม่มีพายุเข้ามาแต่ถ้ามีพายุเข้ามาอีกล่ะ
ที่เราต้องมาช่วยเหลือดูแลกัน อีกเรื่องหนึ่ง
นั่นอีกเรื่องหนึ่ง
นั่นอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่
อีกเรื่องหนึ่ง
เพราะฉะนั้นต้องคอยติดตามอยู่
ซึ่งเราต้องดูด้วยว่าพายุ
ซึ่งดิฉันปักตะไคร้
ตลอดเวลา
ที่ไหน
ช่วยไม่ได้
ถูก
ครับผม
พายุอาจจะใจดีไปตกอยู่ตรงแม่น้ำปิงกับแม่น้ำวัง
<laughs>
ก็ไป
อ่า
แต่
ถ้าไปฝั่งนั้น
ก็มันจากน้อยมันก็ยังมีที่เก็บ
มันก็มีที่เก็บ
แต่
อืม
ใช่
ถ้ามันใจร้ายมาตกตรงยมกับน่านพี่น้องที่ท่วมอยู่แล้วก็
ก็จะ
ก็จะหนัก
อาจจะเจอ
หนักอีกเนอะ
อ่วม
ทุกข์หนัก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ค่ะ
แล้วถ้ามาตกอยู่ใต้เขื่อนเจ้าพระยาพี่น้องภาคกลางก็อาจจะ
ลำบากไป
อาจจะลำบาก
ลำบาก
ฮะ
ไป
ดังนั้นต้องเตรียมพร้อมตลอด
คำถาม
เตรียมพร้อมตลอดเวลาห้าม
เวลา
อืม
ประมาท
คำถามฮะคำถามคือ
ค่ะ
เนี่ยกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแล้วตั้งแต่วันที่3ถึงวันที่7กันยายนจะมีฝนตกหนักหนักหนักมาก
ค่ะ
ครับ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ
อืม
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมันหมายถึงว่าพี่น้องชาวอีสานชาวบึงกาฬชาว นครพนม
อืม
ใช่อันนี้เพราะน้ำโขงเยอะถ้าฝนตก
ก็ยังโดนหนัก แม่น้ำโขงริมฝั่งแม่น้ำโขงพี่น้องตรงนั้นก็จะโดนด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์